เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาอยู่ที่ ด้านหน้ามหาวิหารพุทธปรินิพพาน ด้านหน้ามหาวิหารพุทธปรินิพพานก็คือด้านหน้าพระธาตุจอมผานี่แหละ อาตมาอยู่ใต้ต้นอโศก ที่มีใบย้อยๆลงมานี้ แล้วก็ใต้ต้นประดู่แดง อันนี้เรียกว่าต้นประดู่แดง ก็จะมีกล้วยไม้ มี กระเช้าสีดาเกาะอยู่ทั่วไป ตามต้นประดู่แดงต้นนี้ แล้วบริเวณนี้ทำงานกันอยู่ สร้างงานกันอยู่ สุตเมมิสันเทียเริ่มตัดไม้ยูคาแล้ว พ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองแม่ลิ้นทองกวาดบริเวณพ่อประสิทธิ์ ก็กางเหล็กออกนะเหล็กมันเป็น งอมานะก็ยืดเหล็กเรียกว่ายืดเหล็กนะ พ่อประสิทธิ์นอบน้อม หลวงพ่อชุ่มบุญเตรียมแล้วบริเวณนี้ หลวงพ่อชุ่มบุญเตรียมบริเวณนี้แล้วนะ กับครูบาโตนะ เราจะเคลียร์ด้านหน้าบริเวณนี้ เพราะว่าเป็นด้านทางขึ้นพระธาตุจอมผาด้วย เราจะเคลียร์ด้านนอกแล้ววันนี้ขึ้นตรงนี้แล้ว เริ่มจากการเชื่อมเหล็กเกาะเหล็กขึ้นไปบริเวณผนังตรงนี้ วันนี้จะทำตรงนี้แล้วนะ ตกลงกับครูบาโตและหลวงพ่อชุ่มบุญแล้วนะ แล้วก็ช่างแดงแล้วจะทำตรงนี้แล้วล่ะนะ ส่วนเจื้องสุนันทาวงศาเทียมก็จะไปทาสี ด้านบนนะโกสิตาก็มัดลวดตาข่าย ก็ยังมีทิศวิน พนมเทียน แล้วก็แม่ชีก็มาแล้วแม่ชี วิริยธรา ประกาศให้ทราบว่าพรุ่งนี้วัดป่าภูผาสูงเปิดวัดในวันพรุ่งนี้แล้วนะตามมาตรการ คลายล็อกของ จังหวัด ก็ผู้ที่จะเข้ากราบพระธาตุจอมผาในวันพรุ่งนี้ ต้อง ตรวจคัดกรองจาก ด่านตรวจชุมชนก่อน เขาจะวัดไข้เขาจะมีสติกเกอร์ติดที่ไหล่ ดังนั้นผู้ที่จะขึ้นวัดป่าภูผาสูงต้องมีสติกเกอร์ติดที่ไหล่ บริเวณด่านคัดกรอง ของชุมชนหมู่บ้าน ก็ให้ทราบตามนี้นะเปิดวัดแล้วนะเปิดวัดแล้วแล้วก็ สามารถมากราบพระธาตุจอมผามาชมวิวธรรมชาติ ในวัดไม่มีอะไรหรอกเป็นที่กว้างๆแล้วก็มีหน้าผามีวิว ต่างคนก็ต่างเดินไกลๆกันไม่มีใครมากหรอกในวัดไม่มีอะไรเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บหรอก แต่ว่าจะขึ้นมาวัดนั้นต้องผ่านด่านตรวจของชุมชนก่อน คือมีสติกเกอร์ติดที่ไหล่ ให้ทราบว่าผ่านการตรวจแล้วนะ ก็มีมาตรการที่ผ่อนคลายแล้วก็เปิด ให้กราบแล้ววันนี้ก็ แม่ชีสุปินะ แม่ชี ก็น่าจะไปทำความสะอาด ในพระธาตุจอมผาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะนะ ก็สามารถที่จะ ให้ทุกท่านเข้ากราบพระธาตุจอมผาพระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงได้นะ อันนี้ก็เป็นงานในวันนี้ที่ทำงานกันที่นี่นะ ด้านช่างไฟกูบาโตก็นำทีม ช่างไฟกำลัง ที่จะทำด้านในเป็นช่างไฟช่างแสนก็วาดอยู่นะ อ้าวช่างคมหาหลวงพ่อชุ่มหลวงพ่อชุ่มหาเขาหาไอ้นั่นน่ะวงเดือนอีกตัวหนึ่งตัวสีเขียว ช่วยดูด้วยช่วยดูด้วยวงเดือน ถามวินัยดิ คมถามช่างวินัยถามช่างชอบ ลองโทรถามหาอุปกรณ์กันอยู่ <laughs> เขาหาอุปกรณ์กันอยู่พระอาจารย์ก็ต้องช่วยหาเขาด้วยเดี๋ยวพูดเสร็จแล้วไปช่วยหา ของพวกนี้วางตรงโน้นตรงนี้นะหากันอุปกรณ์กัน ครูบาโตหลวงพ่อชุ่มบุญแล้วก็ ช่างแดงกำลังโสเล เรื่องตรงนี้ที่พระอาจารย์สั่งให้ทำตรงนี้นะที่ต้องทำด้านนี้ ก็ต้องทำตามที่พระอาจารย์บอกแล้วล่ะนะก็ มีการดิ่งมีการเจาะมีการวาดภาพเสียก่อนว่า เราจะทำอย่างไรอย่างไรให้แข็งแรงแล้วก็ทนทาน แล้วก็ดูมีศาสตร์มีศิลป์อะไรพวกนี้นะ เติมเข้าไปให้มีศาสตร์มีศิลป์ดูดีนะ อีกคนหนึ่งแสงดาวกองสันเทียนะก็ขึ้นมาแล้วนะ ทีมของคนวัดไม่ว่าจะเป็นโคสิตาจึงแสงดาวขึ้นมาละ และมีเห็นมีปราณีมะมาหรือเปล่านะเมื่อวานนี้เห็นปราณีมาเกี่ยวกลางอยู่ วันนี้อยู่หรือเปล่าหรือกลับไปแล้วนะ อันนี้เป็นงานที่จะทำงานในวันนี้ที่มหาวิหารพุทธปรินิพพานทีมทาสี ก็จะไปเรื่องสีฝ้าเพดาน ที่ทำให้เป็นท้องฟ้าบนเหนือ บริเวณพระพุทธเจ้าปางเสด็จดับขันธปรินิพพานหินทรายเขียว น้ำหนัก900 ตันนะ แล้วก็มีการผูกตาข่ายอยู่ด้าน ซุ้มหลังพระหยกมรกต เราก็มีงานแบ่งกันไป แบ่งกันคนละอันคนละชิ้นนะ ลูกศิษย์ลูกหาถ้าว่างก็มาถวายแรงก็แบ่งงานกันทำ ช่วยงานกันวันนี้พ่อ ประสิทธิ์ก็กำลังยืดเหล็กอยู่นะ ก็บริเวณนี้จะถูกเคลียร์นะมีน้ำมีอะไรอยู่นี้เยอะเหมือนกัน น้ำเอาไว้ตรงนี้ก็จะถูก จัดวางให้ดีว่าเป็นน้ำดื่มนะเพราะว่าเรามีกระรอกเยอะ วางไว้สุ่มสี่สุ่มห้าอะไรไม่ได้มันกัดหมดนะ ช่วยกันวันนี้ช่างคมก็เรื่องบันได วิศวกรเอกรินเบิร์ดน็อตก็เรื่องบันได ก็หลายๆจุดนะช่วยกันนะโลมเหลียวก็ไปติดขั้นบันไดกับช่างคม ก็ ทำงานกัน ทุกจุดนะ หาอุปกรณ์กันอยู่ตอนนี้หาวงเดือนอีก2ตัว <laughs> หาแต่อุปกรณ์กันตลอดเวลาเลยทีเดียวญาติโยมทั้งหลายนะก็เพราะว่ามันหลายช่างหลายมือ ในการทำงาน วางไว้ตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้างซ่อนกันไว้บ้างอะไรอย่างนี้นะ มือบางคนก็ต้องเก็บให้ดีเขาก็ต้องเก็บให้ดีนั่นแหละแต่บางคนหาทีหลังก็ไม่เจอ แต่บางคนที่เก็บให้ดีก็เพราะว่าต้องการที่จะใช้ต่อไปได้ง่ายนะ เอาละลุยๆกันแล้วล่ะที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพาน มีกามาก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 าด้วยนน มาร้องช่วยงานกันที่นี่ที่ มหาวิหารพุทธปรินิพพานนะ เราก็ทำงานกัน เป็นบุญเป็นกุศลกัน ที่ตรงนี้นะก็ช่วยงานกันที่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน เราเห็นว่าด้านนี้พระอาจารย์สั่งให้ ลุยด้านนี้นะ เพราะด้านในฉาบเสร็จแล้วก็ทำผิวด้านในเสร็จแล้วณภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพานนี้ผิวด้านในเสร็จหมดแล้ว กรอบหน้าต่างด้านในก็เสร็จหมดแล้ว เมื่อเสร็จหมดแล้วเราก็ออกมาด้านนอกนะ ก็เริ่มที่จะลุยด้านนอกฝั่งนอกก็ฝั่งตรงนี้แหละตรงที่ ด้านนี้นะตามที่พระอาจารย์ยืนมองอยู่นี่แหละ ก็จะได้ทำให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์นะก็สาธุกับผู้ถวายแรงถวายงาน บรรดาลูกศิษย์ลูกหาทุกๆคนพระเณรแม่ชี ตลอดจนคนวัดเด็กวัดพวกนี้ก็ช่วยงานกัน ทุกสัตว์ทุกส่วนเพื่อความสำเร็จอันดีงาม ก็สาธุกับทุกท่านวันนี้จารึกเอาไว้ จารึกเอาไว้ให้สำเร็จผลสำเร็จประโยชน์วันนี้วันที่3กันยายนพุทธศักราช2564ภาคเช้า งานวันนี้ตามที่บอกนี่แหละ วันพรุ่งนี้4กันยายนวันเสาร์เปิด ให้เข้ากราบพระธาตุจอมผาได้แล้วก็เปิดให้เข้าวัดป่าผาสูงได้แล้ว มีหลายคนถามมาบ่อยๆ ก็บอกต่อกันสักหน่อยสักนิดก็ได้ว่าเปิดแล้วแต่ว่า ต้องผ่านการคัดกรองของ ด่านชุมชนหมู่บ้านดงมะไฟเสียก่อน มีสติ๊กเกอร์ติดที่หน้าอกมา ถึงจะเข้ากราบพระธาตุจอมผาถึงจะเข้าวัดป่าผาสูงได้ นี่คือนโยบายแล้วก็ <coughs> สิ่งที่ต้องบอกสำหรับผู้ที่จะ มากราบ พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงหรือพระธาตุจอมผา ก็ดีกับทุกท่านเองนั่นแหละมาตรการพวกนี้นะ มาตรการพวกนี้ก็ดีกับทุกท่านเองนั่นแหละ เมื่อทุกท่านได้ตรวจได้ กรองก็จะเป็นการดีทั้งเราทั้งท่านหลายคนก็จะ ได้ทำงานสำเร็จผลสำเร็จประโยชน์ ก็สาธุกับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคน ตอนนี้ทยอยขึ้นมานะ หลายๆคนก็ทยอยขึ้นมาเพื่อจะมาถวายแรง สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานได้บุญด้วยกันสาธุด้วยกัน อนุโมทนาบุญด้วยกัน บุญบาปนี่เป็นคู่คือเงานะ บุญนี่เป็นคู่คือเงา บุญสิไปตามเฮาสุวรรณบ่มีเว้น คันเฮาพาเล่นพาปันพามันเต้นแลน พาแอนฟอนบุญนั่นก็แอนนำ คันเฮานั่งยองย่อบุญนั่นก็นั่งตาม ยามเฮาโอนลงนอนบุญก็อ่อนนอนด้วย ยามเฮาโตนลงห้วยภูผาหลายลัน ขึ้นป่าไม้ผาลานดานเขา บุญก็ติดตามเกี่ยวเกาะเกี่ยวพันธนั่งเมื่อมีเหินห่างไปไกลกันได้ ขอนี้ฉันได้แท้ ข้ามว่าบุญกุศลจะติดตามคน ตามสนผู้ทำนะ <laughs> ฟังกันไป พญาเนาะพญาอีสานเด้ คนฟังไม่เป็นก็ไม่เป็นหรอกฟังไม่รู้เรื่อง คนฟังเป็นนะคุณบโตเตรียมแล้วนะเครื่องตัดเหล็ก ตู้เชื่อมนะ สว่านนะตู้เชื่อม2ตัวเลย คุณบโตตู้หนึ่งพ่อชุ่มบุญตู้หนึ่งนะเครื่องตัดเหล็ก1ตัวแล้วเหล็กก็เตรียมแล้วนะ สว่านเจาะดอกสว่าน8มิลนะ เริ่มปฏิบัติการ ที่จะสร้างมหาวิหารพุทธปริพานในวันนี้ที่เราทำกันทุกวันทุกวัน ส่วนทีมทำความสะอาดก็ปัดกวาดตรงนั้นตรงนี้ให้สะอาด ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะ ขึ้นมาเรื่อยพระก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครูบา ก็ทยอยขึ้นมาแต่ละองค์แต่ละองค์ เพื่อจะสร้างงานที่มหาวิหารพุทธปริพานให้สำเร็จนี่คืออัปเดตในวันนี้3 กันยายนวันศุกร์ที่3 กันยายนพุทธศักราช2564ภาคเช้าขอเจริญพร